เหมือนเยลลี่องุ่นที่เราเคยกินเลยอ่ะ
เฮ้ยมันไม่ใช่องุ่นแล้ว
มันเบอร์นี้เลย
ดูหน้าดูหน้า
อร่อยไหม หวานแบบ
เท่าไหร่นะ
สองพันสามห้าสิบ
พวงเนี้ย
งั้นกินอีกเลยได้ไหมคะ
สองพันสามห้าสิบ
สองพันสามห้าสิบเหรอ
ฉ่ำมากนับว่าเป็นวาสนาที่ได้ชิม มันหวานอะหวานจริง
กล่องน่ากินมาก กล่องสวยมากเลย เดี๋ยวลองกินนะ อือหือ เหมือนป้าเล็กบอกจริงอ่ะ คือว่าเปลือกอ่ะ มันไม่แข็งเลย แล้วก็กัดไปปุ๊บเนี่ย นุ่มเนาะ แล้วก็หวานฉ่ำมาก คือ คือไม่เหมือนองุ่นบ้านเราอ่ะ คือองุ่นบ้านเราเนี่ย มันกรอบจากเปลือกถูกไหมคะ แต่อันเนี้ยมันแบบกัดไปปุ๊บเนี่ย มันรับรู้ถึงความละมุนของรสชาติ อืม คือมันไม่เหมือนองุ่นเลยอ่ะ มันเหมือนอะไรเนี่ย มันหวานแบบ หวานไม่มีเปรี้ยวเลยค่ะ กินกินลูกนึงนี่คือแบบ sweet heart มากเลยค่ะหวานมาก อร่อยมาก ลูกเดียวก็เกินพอ อธิบาย เอากินหมดเลยไม่ได้เลยเหรอคะไม่กลับก่อนนะคะ
องุ่นเหรอครับ
องุ่น
มันเหมือนกลิ่นกลิ่นเหมือนเนื้อสัมผัสมันไม่ใช่องุ่นอะมันเหมือนเนื้อวุ้นกลิ่นตะขบ ใช่ กลิ่นมันคล้ายตะขบอ่ะอืมอืมแต่อร่อยอยู่ครับ
องุ่นญี่ปุ่นเหรอคะ อุ้ยดูใหญ่มากเลยอ่ะ
สวยอ่ะ
มีเม็ดไหมคะ
ไม่มี
ลองชิม
ก่อนกินคือสวย ลองชิม
ไม่มีเม็ดค่ะ เนื้อเนื้อแน่นมาก
เอออร่อยมาก
เนื้อแน่นแล้วก็หวานดีค่ะ เมืองไทยไม่มีแน่นอน
มันเหมือนกับ กินเยลลี่เลยอ่ะ แต่ว่าเป็นเยลลี่เนื้อแน่น ไม่เหมือนธรรมชาติสร้างมา มันแบบเอออร่อยอร่อยอร่อยมากครับ กลิ่นมันหอมเนอะ
พวงนี้สองพันสามห้าสิบ
เท่าไหร่นะ
สองพันสามห้าสิบ
พวงเนี้ย
งั้นกินอีกเลยได้ไหมคะ
นี่นี่พี่พี่จะเก็บตังค์ผมมาเนี่ยให้ผมกินก่อนแล้วเก็บตังค์อะไรเงี้ยเนี่ย
ตกเม็ดเท่าไหร่เนี่ยมาก ไม่มีเมล็ด
หวานอ่ะ
เป็นไงบ้าง ลองได้ครับลอง
เอาหมดเลย อร่อยจริง อร่อย หวานแบบไม่มีเม็ดเลยอ่ะ
ให้ซื้อเอาไหม
เท่าไหร่
พวงนี้สองพันสามห้าสิบ
คุณค่าที่เราคู่ควร
มีกลิ่นด้วยเหรอพี่
อืม เนื้อกรอบ ไม่หวานมาก หวานกำลังดี แล้วก็ texture มันแบบ มันให้ความกรอบอ่ะ ขนาดไม่เย็นก็พี่ว่ามันอร่อยนะ ขอได้ไหม
พวงนี้สองพันสามห้าสิบ
อืมเม็ดเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้
เม็ดละเกือบร้อยอ่ะ
ไทย
ไทยมัสแคท
ใช่มัสแคทเป็นชื่อพันธุ์
ญี่ปุ่น
โอ้กลิ่นแปลก กลิ่นมันแบบหอมๆแบบ เหมือนแบบ
รสหวานมันจะไม่
เหมือนขนมอะไรสักอย่างเนี่ย นึกไม่ออก อร่อยอร่อย
ขนาดนี้เม็ดใหญ่มาก
ไม่มีเม็ดด้วย แต่เนื้อมันหอมๆอ่ะ
ใช่
สองร้อยห้าสิบเก้าบาท
เดี๋ยวสวัสดีครับ
กินแล้วบอกหน่อยเป็นไงบ้าง
ทีมเราบอกพี่โอหน่อยว่ารสชาติยังไง
มาเอาน้ำแป๊บ
ดูหน้าดูหน้า
อร่อยไหม หวานแบบ หวานแบบละมุนอ่ะ
มาจากญี่ปุ่น
รสชาติเป็นไงบ้าง กิโลเท่าไหร่รู้ป่ะ
สองพันสามห้าสิบ
โอ้ น้องข้าวชอบเหรอลูกอย่าเพิ่งชอบนะ
นี่นะฮะ ตอนนี้มันเหลือแค่นี้แล้ว นี่คือองุ่น Shine Muscat นะครับ จากร้านคิตาโอจินำเข้ามามีจำนวนจำกัดมากเลย เป็นองุ่นไร้เมล็ด ตอนแรกเรากินแล้วครั้งหนึ่ง ตอนไปกินที่ร้าน ดีมาก มันหวานมากแบบ อันนี้ไม่มีเปรี้ยวแซมเลยข้างนอกกรอบนิดนึง ส่วนข้างในเนื้อมันนุ่ม ละมุนไปเลย ดีงามมาก
ทำไมต้องอัดอ่ะ เฮ้ยอร่อย อร่อย รสชาติเหมือนองุ่นดีครับ ไม่หวานจนเกินไปเนาะ
อร่อยเนาะ มันหวานแต่ไม่ได้หวานเจี๊ยบ
ถ่ายวิดีโอเลยค่ะ หวานมาก อร่อย หวานมากเลยแล้วมันก็จะแบบว่ากรอบๆ เมื่อกี้ผมสวยปะคะ หวานมาก อร่อยมาก ขอขออีกทีได้ไหม แล้วมันก็จะแบบกรอบๆมันมีหอม อร่อยมาก
สองพันสามห้าสิบ
อืม แต่อร่อยจริงค่ะ
ไม่มีเม็ดเหรอ
ไม่มี
อร่อย หวานดีอ่ะ ชอบชอบอร่อยมากเลยอ่ะ
เป็นไงบ้าง
ใหญ่ๆชอบ มันหวานมากเลยอ่ะอันอย่างเดียวเลยนะ
องุ่นฮะ
กล่องนี้เหรอ กล่องเดียวเลยเหรอ
อร่อยมากเนี่ยพวงเดียวแปดร้อยเหรอ
ให้เท่าไหร่ครับ ให้ให้เท่าไหร่
พวงนี้ให้เท่าไหร่
สองพันสามห้าสิบ
สองพันสามห้าสิบเหรอ
นี่ลูกเดียว
เอฟ ซี คิดถึงพี่
อ๋อ
ถ้าถ้ายังไม่หวานพอเติมอันนี้ด้วย มันจะหวานแบบ
มันดูเหมือนไม่ใช่องุ่นอะ
มันดูเหมือนของฟรีอ่ะ
มันไม่มีเม็ดเลยใช่ปะ
ใช่ไม่มีเม็ด
อร่อยมาก อร่อยกว่าองุ่นทั่วไป
เล่มนะใช่มันดูมันดูเหมือนไม่ใช่องุ่น
เออสวัสดีครับ
องุ่นอะไรคะ
ชายมัสแคทจากจังหวัดยามานาชิ
สักอย่างหนึ่ง เนื้อมันหวานละมุนมาก
กินได้เลยไหมเนี่ย โอ้
เหมือนเยลลี่องุ่นที่เราเคยกินเลยอ่ะ
เฮ้ยมันไม่ใช่องุ่นแล้ว
มันเบอร์นี้เลย มันแบบเยลลี่มากๆเนื้อมันแบบหวานแบบหวานละมุน
มันคือผลไม้สวรรค์
คือดีอ่ะเข้าใจแล้วแหละ
ละลาย
ลูกละหกสิบนะคะแล้วค่อยๆอม
ไม่ลงหกสิบอ้าวชิบหายแล้ว รีบกลืนไปหน่อย
พวงเนี้ย สองพันสามร้อยห้าสิบ
แม่จ้า
เดี๋ยวจะอมเย็นๆ
เออไม่ได้ไอ้เจ้านี่นี่กล้อง
เกรงใจจัง
อร่อยมากเลยนะ
อร่อย
ยอดจริงครับ
มันเป็นมันเป็นยังไงอ่ะ
ฉ่ำมันเม็ดเลยอ่ะ
แกกิน
มีอีกไหมอ่ะหมดแล้ว อร่อยมากยอดจริงๆต้องไปตาม
สองพันสามร้อยห้าสิบซื้อได้
สองพันสามร้อยห้าสิบ
ใช่
อืม
บอกให้
เธอขอตั้งเลยสิ ไม่ต้องถ่ายรูปเก็บไว้นะครับซื้อให้พ่อให้แม่กินนะ
อยากกับหัวค่ะคุณ
เอาที่กับหัวแล้ว ไม่ได้
อยากกับหัว
มันไม่ใช่ภาษาบ้านเราแหม
และนี่ก็คือความรู้สึกของเพื่อนๆเรานะครับที่ได้กินองุ่นนี้ คือแต่ละคนก็ฟินมากนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะครับเราเจอกันทุกวันศุกร์ตอนห้าโมงครึ่ง